สวัสดีครับผมนิติธรรม นิติธรรมรักเพื่อนที่แสนดีของคุณ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องนิติธรรม YouTube Channel ช่องรอบรู้สู่ออนไลน์ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องของการ กำจัดแมลงสาบสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่าหลายท่านคงจะเจอปัญหาเหมือนกันกับผมไม่มีผิดเลยนะครับ เพราะว่าเรา เรามีบ้านหลังจากที่เราซื้อบ้านเนี่ยเราก็มีห้องครัวเนาะมีห้องเก็บของเนี่ยไอตัวแมลงสาบตัวนี้นะมันก็ชอบไปอยู่และกลิ่นของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก เราก็พยายามที่จะหาวิธีการกำจัดนะครับนะฮะ วิธีหลายอย่างอย่างเช่นสเปรย์ก็ดีอะไรต่างๆก็ดีไม่รู้จะกำจัดยังไง มันก็ไม่ยอมหมดไปสักทีหนึ่งและไอตัวนี้เวลามันออกมาเนี่ยมันชอบออกมาตอนกลางคืนตอนที่เรานอนหลับ นะครับตอนที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่รู้มันไปไต่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดตอนเช้ามาเราก็เห็นแต่ขี้มันเต็มไปหมดนะครับบางทีบางครั้งเราไปปิ้งขนมปังในที่ย่างปิ้งขนมปังก็ยังมีขี้แมลงสาบอยู่เลยอย่างเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันสร้างปัญหาสร้างความสกปรกให้กับทางบ้านอย่างยิ่งนะทางออกก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีเนี่ยตัวผมเองใช้สเปรย์นะครับสเปรย์สเปรย์ฉีดเนี่ยนะฮะ มันก็หายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มาอีกแหละนะครับทีนี้บางทีมันอยู่ในในในซอกในหลืบที่เราหาไม่เจอเนี่ย ก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะครับในการที่จะกำจัดตัวนี้นี่นะครับสมัยก่อนเนี่ยที่เราใช้เนี่ยอย่างที่ผมผมแจ้งให้ทราบนะครับผมเคยใช้ไอ้ตัว ตัวที่มันเป็นตัวสเปรย์ลักษณะแบบเนี้ยที่แบบเอาตัวกลิ่นแรงๆเลยนะฮะรู้สึกว่าขอโทษทีขอเอ่ยหน่อย อ่ามันมียี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เราไปซื้อตามห้างนะ นะฮะเวลาเราฉีดไปเนี่ยโอ้โหกลิ่นมันแรงมากๆแต่แมลงสาบตายนะครับแต่ตายมันก็แป๊บเดียวมันก็มาอีกละอย่างนี้นะครับก็เลยว่าเอ๊ะเราจะหาโดยวิธีไหน พอดีวันนั้นก็เลยไป ไปที่ร้านตัวที่เขาเรียกว่าร้านขายเกี่ยวกับพวกสินค้าทางการเกษตร เราก็ไปถามเขาบอกว่าช่วยบอกผมหน่อยว่าถ้าเกิดว่าผมจะมีวิธีการกำจัดแมลงสาบเนี่ยนะผมจะต้องทำอย่างไรได้บ้างเขาก็แนะนำอย่างนี้ครับนะฮะ เขาแนะนำอย่างนี้นะครับลองดูนิดหนึ่งนะ เขาบอกว่าเนี่ยคุณใช้ผงตัวนี้ขออนุญาตโฆษณาเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากเอามาใช้แล้วก็ถือว่ามันค่อนข้างได้ผลเนาะนะครับ คุณใช้ผงไอ้ตัวเนี้ยนะยี่ห้อนี้แหละนะครับลองเอาไปวางไว้ดูนะครับหลังจากเอาไปวางไว้เสร็จปั๊บเดี๋ยวแมลงสาบมันก็จะมากินมันก็ตาย หลังจากที่เราซื้อผงยี่ห้อนี้มาเนี่ยนะครับ เราตัดภาชนะนะฮะตัดภาชนะให้ดีนะครับอาจจะใส่เป็น เป็นลักษณะของเอา ขวดพลาสติกขวดน้ำมาเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดออก นะครับแล้วก็ตัดออกเอาอย่าอย่าให้มันเปียกนะฮะก็คือให้มันให้มันแห้งแล้วก็ให้มันเหลือเฉพาะก้นถ้วยนะแล้วก็โรยผงตัวนี้ลงไปอย่าเอาผงตัวนี้นี่ไปโรยทั่วไปนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสารเคมีมันเป็นสารพิษ นะครับแล้วก็บางทีบางครั้งมันแกเป็นพิษกับตัวท่านที่อยู่ในบ้านด้วยหาภาชนะรองให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ผงตัวนี้เนี่ยนะครับก็เทลงไปแล้วไปวางไว้ตามตาม ตามซอกตามหลืบนะครับที่แมลงสาบมันออกมาหรือตามที่มันเปียกชื้นอย่างนี้นะครับนะครับไปวางไว้นะครับแล้วก็ทีนี้ไอ้ตัวแมลงสาบตัวนี้นะกลางคืนมันจะออกมากิน นะฮะพอมากินก็แน่นอนที่สุดมันก็ตาย นะครับส่วนใหญ่แล้วนะที่เห็นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้บ้านผมเนี่ยนะครับแมลงสาบแทบไม่มีเลย นะครับแต่ที่สำคัญท่านต้องระวังนะเพราะว่าตัวนี้นะมันเป็นสารพิษ นะครับ ถ้าท่านมีเด็ก ต้องเอาไว้ห่างมือเด็กนะอย่าให้อย่าให้เด็กเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กท่านไปหยิบไปกินไปอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าอันตรายนะครับก็ท่านก็ลองทำดูนะครับวิธีการกำจัดตัวนี้ง่ายๆก็เชื่อว่ามันได้ผลนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมทำมาแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้ผลจริงๆแมลงสาบหมดบ้านเลยนะครับไปวางไว้อาจจะประมาณสัก สิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งเอามาวางไว้ครั้งหนึ่งอย่างเนี้ยเดือนหนึ่งวางไว้ครั้งหนึ่งอย่างเนี้ยมันก็สามารถที่จะป้องกันและกำจัดแมลงสาบได้แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามวางให้พ้นมือเด็กนะครับอย่าให้เด็กไปจับไปอะไรต่างๆเข้ามาใกล้อันนี้ก็เป็นห่วงนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่าไปโรยนะครับอย่าไปโรยตามบ้านตามอะไรต่างๆแบบนั้นไม่เอานะครับหาภาชนะนะครับดีๆแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็เอาไปวางไว้ตามตามอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบตามซอกตามหลืบตามอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็จะสามารถป้องกันแมลงสาบที่อยู่ในบ้านเรานะครับให้หายไปได้เพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะกลับมา สะอาดเหมือนเดิมนะครับ ก็เชื่อว่าคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากท่านเลยนะครับที่ติดตามจนกระทั่งจบรายการนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อว่าท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆในช่วงถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับ